บอกว่าฝรั่งบอกว่าขอกินอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะได้ไหม เขาหิว เขาไม่มีเงิน พี่ก็ให้เพิ่มข้าวนั่นแหละ พี่ก็เพิ่มกลับไปอีก เขาก็กินเกือบหมดอะค่ะ ช่วงเย็นพี่ไปช่วยเขาเลี้ยงหลาน เปิดร้านประมาณ สี่โมง แล้วทีนี้พี่อะเลี้ยงหลานอยู่ในห้อง แล้วพี่จะเอากับข้าวไปให้ลูกชายกินทุกตอนเย็นน่ะค่ะ ก็จะทำไปเอง แล้วก็เราก็กินกันเสร็จแล้วลูกค้ามันเข้าเยอะยังทานกันแบบไม่เสร็จอะค่ะ ก็วางไว้บนโต๊ะ แล้วได้ยินเสียงลูกชายก็บอกว่า เอ่อ เหมือนประมาณพี่คิดว่าของมันเกะกะอยู่บนโต๊ะหรือเปล่า ลูกค้าเข้าเยอะ สรุปพี่ออกไปดู พี่บอกว่าเก็บได้เลย พอไปดูก็ฝรั่งนั่งกินอยู่ ค่ะ นั่นแหละ ทีนี้ก็ อ๋อ รู้ได้ว่าลูกชายสงสัยจะเอาให้เขากินแล้วแหละ พี่ก็เห็นเขากินแบบ กินแบบหิวมาก ก็หมดไป หนึ่ง จานอะตอนพี่ออกไป พี่ก็เลยเติม เติมกับข้าวให้เขาอีก บอกกินได้เลยนะ แต่ว่าพี่พูดอังกฤษไม่เก่ง แค่แบบภาษาใบ้ <chuckles> กิน คือมันมีกับ สอง อย่าง มันเป็นแกงเผ็ด แกงใต้อะ พี่ พี่เห็นเขาไม่กิน พี่ก็เลยเดินเข้าไปถามว่า เอ่อ you spicy ไหม อะไรแบบนี้ เขาบอกว่า เขาทำท่าให้ดูว่าเขาน่าจะปวดท้อง ไม่ ไม่กินเผ็ด เขาก็เลยกินแต่ไข่พะโล้ของพี่อะ กินไปถ้วยแรกอะหมดถ้วยเลย คือถ้วยใหญ่อะค่ะ แล้วก็พี่ก็ให้เพิ่มข้าวนั่นแหละ พี่ก็เพิ่มกลับไปอีก เขาก็กินเกือบหมดอะค่ะ แล้วก็มีฝรั่งโต๊ะข้าง ๆ อะ ยกกับที่เขาสั่งไว้อะมาให้อีก หนึ่ง จาน ก็กินหมดเลย พี่ว่าน่าจะประมาณว่าเป็น เขาน่าจะรู้ว่าเป็นของเหลือ เพราะไม่มีใครนั่งอะพี่ พี่คิดว่าอย่างงั้นค่ะ โต๊ะนั้นไม่มีใครนั่ง ว่าเป็นกับข้าวที่วาง ๆ เหลืออยู่อะค่ะ ก็กินคาอยู่อะ พี่ก็กินยังไม่ ไม่เสร็จเรียบร้อยอะค่ะ คาอยู่ มีค่ะ พี่เห็นเขานั่งเขียนอะไรอยู่ไม่ ไม่รู้ แล้วลูกสะใภ้ก็ถามว่า เขานู่นนั่งเขียนอะไร อะไรประมาณนี้ เขียนอยู่นาน แล้วทีนี้ อ่า สักพักเขาก็เดินมา พี่ก็ พี่ก็คุยกับลูกสะใภ้ว่าสงสัยเขาจะเขียนแบบเหมือนบันทึก อ่า อ่า ชีวิตประจำวันว่าทำอะไรหรือเปล่า ไดอารีหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย สรุปไม่ใช่ เขาเดินถือมาเป็นรูปภาพเขาวาดเรา พี่ยืนอุ้มหลาน แล้วก็มีลูกชายวิ่งเสิร์ฟโต๊ะ ลูกสะใภ้ชงน้ำ อะไรแบบเนี้ย วาดมาให้เรา คือประมาณว่าขอบคุณ อะไรแบบนั้นน่ะค่ะ เห็นก็รู้สึกว่า เออ เขาน่าจะประทับใจเราอะค่ะ
อืม
เขาอาจจะแบบเออ
ล
รู้สึกดีที่ อ่า เราได้ช่วยเขาในมื้อนี้ อะไรประมาณนั้น
อืม
พี่จริง ๆ แล้วมีความรู้สึกว่าสงสารมาก เพราะพี่กับลูกชายเนี่ยเป็นคนขี้สงสารอยู่แล้ว สอง คนแม่ลูกนี่พอกัน ค่ะ <chuckles> แต่ลืมคิดไปนิดบางทีอาจจะเออเห็นคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าฝรั่งแบบมาแบบอย่างนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเขาไม่ได้ขอแบบของใหม่แล้วก็ไม่ได้ขอเงินเขากินแค่ข้าวตรงนั้นแล้วเขาก็ไปอะค่ะคิดถึงว่าถ้าเป็นเราถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อาอาจจะเอออาจจะต้องไปขอกินนะ ก็เลยต้องแบบเออช่วยกันอะไรแบบนั้นนะคะก็ดูดูท่าทางเขาดูท่าทางเขาจะโซนะหิวมากเพราะการกินพี่ดูรู้ว่าน่าจะหิวจริงๆไม่ได้มาหลอกเราอะไรแบบนั้นนะคะ
โอเค
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ